เป็นการพบกันระหว่าง ราชสีมาวิทยาลัยครับ เสื้อสีขาว ขาวส้มครับกางเกงสีดำครับ พบกับ แก่นนครวิทยาลัยครับ ออก ส้ม ส้มดำครับอ่าใช่ เสื้อออกมีขาวๆแสดๆครับ ยัง ยังบล็อกบอลเนี่ยยังมาได้ครับ แทงแทงมาแล้วครับเอาแล้วครับ แก่นนครไปแล้วครับ แก่นนครโอ้ยล้ำหน้าครับโอ้ ล้ำหน้าครับแหมผู้เล่นของแก่นนครไม่เห็นด้วยครับจังหวะนี้แถวสองอือหือสไลด์โอ้ ดูการเข้าแล้วด้วยครับแอบ สีมาโยนข้ามไปแล้วครับ โอ้ยกระดุก ยังได้ครับเก็บได้ โอ้ มีจึงดึงไม่แถวสองซ้ำ อืม เล่นราชสีมาวิทยาลัยครับ เอา แถวหลังแถวสองแก่นนครได้ แถวละสองแก่นนครได้ไปได้อีก ไปได้ไหมยิงติดอื ชิงหนึ่งสองหลุดไหมหลุด ได้ครับแก่นนคร เปิดยาวๆไปฝั่งขวาหลุดแล้วครับ ยิง โอ้โหเข้าไปแล้วครับโอ้ โอ้ เป็นแก่นนครวิทยาลัยครับโอ้โหเดียวเดียวครับหลุดเดียวไปแล้วครับ หลุดเดียวครับ หลุดเดียวครับ ได้ไหม โอ้โหโอ้ยซ้ำโอ้โหเก็บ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  ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ เออใจเย็นครับ อ่าโอ้โหเหลืองแดงเลยครับ โอ้ยครับผู้รักษาประตูของ ราชสีมาวิทยาลัยครับหลุดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับโอ้ เป็นแก่นนครวิทยาลัยครับเอาชนะราชสีมาวิทยาลัยไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้